สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับบริษัทเพชรยนต์นะครับผม พี่ๆท่านใดมองหารถสวยๆนะครับ น้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถปี สิบเก้า นะครับผม ใช้งานไปเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเองนะครับผม ไฟหน้าสวยๆติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับพี่ๆ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมเป็นลายรังผึ้งสวยๆเลยนะครับผมกับเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งสาม นะครับพี่ๆ ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ สวยๆเลยนะครับ จะเป็นสีทูโทนนะครับผม ติดตั้งมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับพี่ๆ รถคันนี้จะเป็นสีเทาเงาๆสวยๆเลยนะครับผม กระจกข้างจะเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับผม พร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้จะเป็นที่จับโครเมียมสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนครับ สีเทาสวยๆเงาๆเลยนะครับพี่ๆ ล้อแม็กได้ล้อแม็กแบบใหญ่ๆเลยนะครับผม เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับพี่ๆ สวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เกินเกิดอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนครับพี่ๆ ไม่มีการกอไม้จมน้ำมาแน่นอนครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับผม จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้จะมีกล้องถอยหลังติดมาให้แล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาถูกมากนะครับพี่ๆ กับออปชันที่ให้มาถือว่าคุ้มมากนะครับ เรามาต่อกันที่ห้องสัมภาระด้านหลังต่อนะครับ ห้องสัมภาระด้านหลังใหญ่มากนะครับพี่ๆ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึงสองใบเลยนะครับ สวยมากครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันนะครับผม อุปกรณ์ฉุกเฉินจะไม่มีล้อมาให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วจะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินแบบเติมลมมาให้แล้วนะครับพี่ๆ จะมีน้ำยาอุดรอยรั่วกับปั๊มลมมาให้แล้วนะครับ พร้อมแม่แรงนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มาดูที่ฝากระโปรงหลังกันต่อนะครับผม ฝากระโปรงหลังนะครับผมดูหัวน็อตสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนครับพี่ ไม่มีการกอไม้จมน้ำมาแน่นอนครับพี่ๆ ดูสีสวยๆเลยนะครับ สีแท้จากโรงงานเลยนะครับ พี่ท่านใดตามหารถสวยๆน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับผม เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ สวยมากครับพี่ๆคันนี้ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับพี่ๆ พร้อมติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สอง จุดนะครับ มีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูครับสีสวยๆเลยนะครับผม เป็นที่จับโครเมียมนะครับ ไม่มีรอยลักยิบมาแน่นอนครับรถคันนี้ เรามาดูกันที่ข้างหลังนะครับผม แผงประตูด้านหลังก่อนนะครับ แผงประตูด้านหลังสวยๆเลยนะครับพี่ๆ มีม่านกันแดดมาให้แล้วนะครับ รถคันนี้ ออปชั่นเยอะมากนะครับพี่ๆ ดูครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ รถคันนี้จะออกเป็นโทนสีดำนะครับพี่ๆ ออกเป็นโทนสีดำดุๆนะครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆเลยนะครับผม เบาะหนังตึงๆเลยนะครับพี่ๆ ดูครับเบาะหนังสวยๆเลยนะครับ พร้อมติดตั้งมาที่เป็นแอร์นะครับผม สองจุดเลยนะครับ มีที่เสียบ Type C มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แอร์เย็นมากครับรถคันนี้ เป็นออกโทนสีดำสวยๆเลยนะครับ ดูครับผมแผงประตูสวยๆเลยนะครับผม เป็นที่จับโครเมียม หูกระจกเป็นไฟฟ้านะครับพี่ๆ ดูครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับผม อันนี้แผงประตูด้านหน้าคนขับนะครับ อันนี้จะมีออปชั่นเยอะหน่อยนะครับผม จะมีที่เปิดปิดกระจกนะครับผม ล็อกประตูนะครับผม แล้วก็เปิดปิดกระจกแบบไฟฟ้านะครับผม สองบานนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายหลังนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ดูครับผมกระจกแท้จากโรงงานนะครับผมต้องมียี่ห้อ ฮอนด้า ติดอยู่แบบนี้ทุกบานนะครับพี่ๆ เอามาต่อกันที่เสา A นะครับ เสา A สวยๆเลยนะครับผมหัวน็อตไม่เคยโดนประแจมาตอนประแจมาแน่นอนครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจอยากมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ถนนเสรีไทยแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าจะติดต่อติดต่อเบอร์น้องก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผมสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ดูครับได้เป็นสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ดูความสวยนะครับผม ข้างในจะเป็นออกเป็นโทนสีดำนะครับ ดูครับมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพี่ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยสวยๆเลยนะพี่จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ทางพวงมาลัยเลยนะครับผมรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สวยมากครับรถคันนี้ เรามาดูกันหน้าจอวิทยุนะครับผมจะเป็นหน้าจอวิทยุแบบเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผมใหญ่ๆมาเลยจากโรงงานเลยนะครับพี่ๆติดตั้งพร้อมไฟพาหมากมาเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ครับผมจะมีที่วางแก้วให้ติให้ถึงสองใบเลยนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่ๆเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผม เป็นเกียร์ออโต้แบบสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ดูความสวยครับผมรถคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมสวยๆเลย หนังตึงๆเลยนะครับผมคอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับผมคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอนครับ รถคันนี้ให้ออปชั่นมาเยอะมากนะครับผม จะเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะครับผม เดินด้ายมาแบบสวยๆเลยนะครับพี่ๆ เบาะหนังนะครับผมจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผมรถคันนี้ใช้ไปเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเองนะครับผม เครื่องจะเป็นสี่สูบเรียงนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับผม ผมบอกเลยว่าใช้เหลือๆแน่ครับ ดูครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับพี่ๆ สวยๆจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผม ไม่มีการกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็น สีแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับพี่ๆ ฝากระโปรงหน้าสวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม สีสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ดูความสวยนะครับผม ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับ มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมอยากมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ หรือจะติดต่อเบอร์น้องก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ขอบคุณครับ